Rainfall on my window pane. Don't bother me, it's all the same. Where did I go wrong? Another day to wait for you. To sit around's all I can do. Thought that I'd be strong.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
In confidence I say another way to say you should be coming home. Everything is hazy when I'm all alone. Insufficient time and spaces. Although I've heard it before, I turn around and say
ก็ได้เวลาไปออกกำลังกายนะคะที่ฟิตเนส ก็มาฟิตเนสกันนะคะตอนเช้าแล้วแบบปั๊บป่ะลืมเปลี่ยนรองเท้ามาค่ะใส่รองเท้าแตะมาแต่ไม่เป็นไรค่ะเขามีรองเท้าให้เราใช้อ่ะ อันนี้นะคะเป็นรองเท้าให้เราแบบยืมใส่ได้จริงๆต้องเสียเดือนละ สองพัน แต่ว่าเขาให้ได้ยืมฟรีสองเดือนนะ แล้วก็มีผ้าขนหนูแล้วก็เสื้อผ้า
Thought that I'd be strong. In confidence I say there ain't no other way. I know I'll always pray you will be coming home. Everything is hazy when I'm all alone. Insufficient time and spaces. Although I've heard it before.
เดี๋ยวแวะซื้อของที่แม็กวาลูก่อนนะคะ ซื้อสลัดค่ะ
When will it be over and done with? I could never block the
อันนี้เป็นมิโซะชิรุนะคะ แบบง่ายๆค่ะ คือเทซองใส่น้ำจบเลย ทำง่ายมากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อ้าว อันนี้เป็นฟุริคาเกะเหรอเนี่ย มิโซะคัตสึค่ะ ก็จะเป็นที่แบบเป็นน้ำราดทงคัตสึของที่นาโกย่านะ แต่นี่เป็นแบบฟุริคาเกะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเนี่ย แล้วก็สลัดนะคะ ช่วงนี้ก็จะกินสลัดแนวนี้นะคะ คือชอบกินข้าวปลาแกะนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีค่ะที่สาขานี้ สาขานี้มีแต่ข้าวหอยนะคะ ไข่ก็แพงไม่มีวันลงเลยนะคะ ก็ไม่แปลกที่แบบ อะ สิ่งต่างๆ ของต่างๆจะราคาสูงขึ้น อันนี้คือแบบอารมณ์ขนมปูจ๋าเมืองไทยนะคะเนี่ย ปูเหมือนกันด้วย หน้าตาคล้ายๆกัน ไลล่า เดี๋ยวไปเรียนกันลูก ป่ะ เตรียมตัว ไปค่ะ ไลล่าขึ้นรถนะคะ คนเก่ง คือจริงๆไปเรียนนี่คือ คือไม่ได้สอนหมานะคะ เขาเหมือนกับว่า ก็คือสอนคนเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ ว่าต้องทำอะไรยังไง มาค่ะลูก อ่ะ อย่าไปลูก อย่าไป นี่ที่นั่งมามา
Rainfall on my window pane. Don't bother me, it's all.
ไลล่ามาลูกปะ มาถึงที่เรียนแล้วนะคะ This one ค่ะ ร้านประจำ มีทั้ง เอ่อ โรงพยาบาลสัตว์ แล้วก็ที่สอนสุนัขด้วยนะคะ
Sit around's all I can do. Thought that I'd be strong. In confidence I say, another way to say you should be coming home. Everything is hazy when I'm all alone. Insufficient time and spaces. Although I heard
ちょっと初めなので、まずこっち使いますね。
It's a feeling of shame I never thought it'd bring.
いこう。はい、上手。
When will it be over and done with?
いいよ。
All is said and done.
อะไรคะลูก ไลล่าเก่งมากค่ะ วันนี้ไลล่าก็เรียนฟุเซ ฟุเซก็คือหมอบนะคะ ฝึกหมอบ ก็อยู่ที่บ้านไลล่ายังทำไม่ค่อยได้นะคะ คือไลล่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้เห็นแก่กินนะคะ <laughs> เอาขนมล่อไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> ต้องเป็นของที่แบบชอบมากจริงๆ ทุกคนไลล่ากลับมาแล้ว <laughs> อืม แล้วนี่มันนั่งชุมนุมอะไรกันคะ หืม ชมนกชมไม้เหรอลูก น้องมาแล้วค่ะ น้องจอมป่วนสำหรับพวกหนูใช่ไหม งั้นจะไปโรงเรียนเหรอลูก ไปเล่นกับใคร มีเพื่อนอยู่ไหมที่โรงเรียน โทรศัพท์มีแบตไหม โอเค มามาไปรับลิลลี่นะ หนูกลับมากี่โมง
もう自分で考える。夜はダメだ。
เฮ้ย หนูต้องกลับมาก่อนโกจิห้างนะ ห้าโมงครึ่งเพราะมันมืด <gasps> ห้าโมงก็มืดแล้วลูกเอ้ย
違う。ディナは夜嫌いだからよじの何々使う。
อ๋อ โอเค โอเค หนูเดินดูรถด้วยนะ ดูรถด้วยนะ โอเค นี่มีหนังสือเวียนมาพอดีนะคะ เดี๋ยวให้ลินาเอาไปให้บ้านฝั่งตรงนู้นนะคะ เพราะว่าลินาเขาจะเดินไปตรงนู้นพอดี อุ้ยลินาระวังรถลูกรอมาหมาแป๊บนึงอย่าเพิ่งข้ามถนนนะ อ่ะ นี่ลูกอ่ะ ถือไปให้บ้านตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาพาข้ามถนนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันตราย อ่ะ ข้ามไป แล้วตอนจะกลับข้ามเองได้ใช่ไหมอ่ะ โอเค โอเค ใช่ลูกใช่บ้านตรงนู้นนะ อุ้ยนี่นะโตแล้ว เดี๋ยวนี้เขาแบบมาเขาไม่ไปกับเราแล้วนะคะ เขาจะไปเล่นที่โรงเรียนค่ะ เดินไปโรงเรียนเองนะคะ เพิ่งเดินกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็เดินไปโรงเรียนเลย
When will it be over and done with? Oh, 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 when will it
กลับมาทำงานกันนะคะ วันนี้ก็เริ่มทำงานช่วงบ่ายอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปทำต่อช่วงกลางคืนอีกนะคะ และเดี๋ยวตอนห้าโมงค่ะ ต้องไปรับลีลี่กลับบ้านนะคะ วันนี้วันศุกร์แป๊บแป๊บเองค่ะ ได้กลับบ้านอีกแล้วนะคะ ลีนากลับมาจากไปเล่นที่โรงเรียนแล้วนะคะ ก็พอดีไปรับ
え、遊んでない。
อ๋อเหรอ ไม่ได้เล่นเหรอสรุป อ๋อ
友達の家だけ行ってる。
อ๋อ เดินไปบ้านเพื่อนแล้วก็เดินกลับมา <laughs> เออ
だって時間まだあったから。
อ๋อเหรอ โอเค โอเค ไปขึ้นรถไป แล้วไปรับลิลลี่กัน
Rainfall on my window pane. Don't bother me, it's all the same. Where did I go wrong?
มาถึงแล้วนะคะ ตรงนั้นค่ะ รถคุณครูจอดรออยู่นะคะ เราไปรับลิลลี่กันค่ะ อันนี้เป็นที่ที่แบบเขาคุณครูเขาพาหมามาฝึกที่นี่นะ ที่สนามตรงนี้ ทำไมคุณครูเขาไปจอดรถแบบในหลืบมากเลยอะ <laughs> แล้วดูรถเราจอดอยู่นู้นค่ะ เสียงน้องหมาเห่าอยู่หลายตัวนะคะ ลิลี่ ลิลี่
落ちてると何でも加えるし、甘えん坊だし、興奮するとジャンプして。
อืม เออ いつもジャンプで。
嬉しい。あ、
まだ興奮ですよ。ん
嬉しい嬉しいしとるから。
ลีลี่ขึ้นนั่งรถดีๆลูกลีลี่ <laughs> โอ้ยคุณครูก็บอกนะคะคำเดิมเด็กยังจะ <laughs> ลีลี่ค่ะ คุณครูก็บอกคำเดิมนะคะว่าเป็นเด็กที่แบบ ร่าเริงแจ่มใสสุดๆๆๆเจอใครคือกระโดดเข้าหาเขาหมด <laughs> ดีใจที่สุดที่เจอคน รักคนแล้วก็แบบโอ้โห ยังซนเหมือนเดิมค่ะคือเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มฝึกนะตอนนี้ก็คือชินกับคุณครูชินกับ เพื่อนๆแล้วอ่าคราวนี้ก็เริ่มเข้าสู่โหมดฝึกอย่างจริงจังแล้วก็แบบ เด็กซนนะคะเด็กซนแถมเป็นเด็ก ชอบกินด้วยนะคะกุยชิมโปอุ๊ยกุยกุยชิมโบก็คือแบบแนวแบบชอบกิน เหมือนมะหม่าเลยอะหนูอะเป็นคนชอบกินเหมือนมะหม่าเลยฮะ แล้วก็แบบชอบชอบกัดแบบกัดแบบเล่นๆนะคะ ก็ตามสไตล์ของโกลเด้นนะคะที่เป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสพลังเยอะสุดๆ
Even though I wish I could, it's all around. It fills the air in high mind. When the water splashes over you and me. Another way to see you should be coming home.
กำลังมีประจำ
Everything is hazy when I'm all alone.
ช่วง เดียว จะฮิตกินเป็นช่วงๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะฮิตเป็นช่วงๆค่ะช่วงนี้ฮิตอันนี้คาราเกะ นี่นะคนเยอะมากเลยเนาะเนี่ยเนาะเขาต่อคิวกันก็หลายคนเลยค่ะนี่เราก็นั่งรอคิวเรานะคะ ขายแบบนี้ก็ดีนะคะคือไม่ได้มีที่หน้าร้านมีอะไรมีแค่ไก่ทอดอย่างเดียวเลย อืมนี่ ได้มาเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะลีลี่กับไลล่ากลับมาถึงก็อุ้ยพาลีลี่อาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็ค่อยให้มาเล่นกับไลล่าแล้วแบบดูลีลี่ดู ดูตัวใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ย ดูตัวบึกบึก ไม่เจอกันแป๊บเดียวห้าวันตัวบึกเลย ส่วนไลล่านี่อายุจะมาจะจะครบสี่เดือนนะคะเขายังเป็นเด็กแล้ววัยช่วงแบบช่วงนี้เป็นช่วงแบบตัวยืดยืดด้วยค่ะเหมือนลีลี่ช่วงหนึ่งที่แบบตัวแบบกิ้งกิ้งกลางๆตัวยืดยืดนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะแบบตัวใหญ่ วันนี้เขามีโบชัวร์บ้านนะขายพวกแบบบ้านมือสองอะไรอย่างนี้มาแจกค่ะ ก็ชอบดูนะคะ เช่นบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านมือสองสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็แบบราคา สาม สามสิบสองล้านแปดแสนเยนค่ะ นี่เขาก็จะ คือบ้านคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยเน้นถ่ายให้เห็นแบบบ้านอะไรเงี้ย แต่เขาจะเน้นว่าแปลนบ้านเป็นยังไงนะคะ ห้องแต่ละห้องเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ซึ่ง เอ่อ บ้านคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกเป็นเสื่อนะคะ อ่ะ เช่นว่านี้ นี่ เอ่อ แอล เค แอล เค นี่ก็มาจาก living room แล้วก็ห้องครัว ห้องครัว living room คือ สิบห้า เสื่อ ซึ่ง เอ่อ หนึ่งเสื่อจะเท่ากับ หนึ่งจุดหกสอง ตารางเมตรนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะไม่ใหญ่ค่ะ ห้าจุดสาม เสื่อ ห้าจุดสี่ เสื่อ หรือห้องใหญ่หน่อย แล้วก็มี walk-in closet ก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า เสื่อนะคะ คือห้องนอนใหญ่นี่คิดง่ายๆ คือ สิบสอง ตารางเมตรค่ะ บ้านคนญี่ปุ่นมันก็แบบจะสไตล์นี้หมดเลยค่ะ ห้องนอนอยู่ชั้นบนนะคะ คือเรียกว่าเล็กกระทัดรัด แต่ว่าแบบก็ดูแบบอยู่ อยู่ อยู่โอเคค่ะ ไม่ได้ดูแคบดูอะไรมาก แต่บ้านนี้ดีหน่อยคือที่จอดรถเยอะมาก สี่คัน อ่า ที่ดิน หกสิบเก้า ซึโบะ คืออารมณ์บ้านเราเรียกตารางวา แต่นี่เขาเรียกเป็นซึโบะนะคะ หกสิบเก้า ซึโบะ หนึ่ง ซึโบะเท่ากับประมาณ สามจุดสาม ตารางเมตรนะคะ ประมาณ ห้าสิบหก ตารางวา และมันจะแบบมีที่สำคัญตรงนี้ค่ะ เขาจะเขียนไว้เลยว่า ถ้าคุณซื้อบ้านราคานี้นะคะ ผ่อน สามสิบห้า ปีแบบไม่มีโบนัส จะผ่อนประมาณเดือนละ เก้าหมื่น เยน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยลองไปเทียบกับค่าเช่าบ้านที่คุณอยู่ตอนนี้สิ ประมาณแบบถ้าเราเช่าบ้านสัก เจ็ดหมื่น เยนเงี้ย อ่ะเพิ่มอีก สองหมื่น เยนเราก็ได้บ้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่การมีบ้านเป็นของตัวเองมันมีรายจ่ายเยอะมากกว่านั้น แบบแฝงที่เราแบบไม่ ไม่รู้ตัวว่าเยอะสุดๆนะคะ จริงๆแล้ว แพงกว่าเช่าเยอะค่ะ และมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแมนชั่นค่ะ แมนชั่นเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยเราก็จะเรียกว่าคอนโดนะคะ แต่ญี่ปุ่นจะเรียกว่าแมนชั่น แมนชั่นเขาจะไม่ค่อยเล็กๆนะคะ เขาจะมีขนาดแบบใหญ่ประมาณแบบมีหลายห้องอะค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งแมนชั่นราคา สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเยนนะคะ เป็นแบบเก่าแล้วอะค่ะ ตึกนี้เก่า เก่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ แต่ว่า reform แล้ว สี่ แอล ดี เค ก็คือมี สี่ ห้อง แล้วก็มีห้อง living room ห้องกินอาหาร แล้วก็ห้องครัวนะคะ แอล ดี ก็คือนั่งกินข้าวกับห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือครัว แล้วก็มีห้อง หนึ่ง ห้อง สอง ห้อง ห้องแบบ ถ้าเป็นรูปแบบนี้แปลว่าเป็นห้องเสื่อญี่ปุ่นนะคะ คือ เอ่อ แมนชั่นคนญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์นี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว อ่ะ มีห้องตรงนี้ด้วยค่ะ เพิ่งเห็นมีห้องตรงนี้ แล้วก็ห้องตรงนี้ อุ๊ย ห้อง โอ้โห เยอะจริง แต่ แต่ แต่แต่ละห้องคือเล็กๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้องนอนค่ะ เขาสามารถแบ่ง สี่ ห้องนอนในเนื้อที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า ตารางเมตรนะคะ คือเรียกว่า โอ้โห คุ้มค่าทุกที่ค่ะ คุ้มค่าสุดๆ แต่ แต่แมนชั่นนี่เราก็เคยอยู่นะคะ ก็ ก็รู้สึกมันก็ไม่ได้แคบไม่ได้เล็กอะไรค่ะ ก็อยู่แบบสบาย แต่การอยู่แมนชั่นคือจะต้องมี ถึงแม้แมนชั่นจะเป็นของเรานะคะ แต่เราก็ต้องมีการเสียแบบ อ่ะ เรียกเหมือนที่เมืองไทยก็คือค่าส่วนกลาง ค่าบำรุงนู่นนี่นั่น เนี่ย ค่าดูแลในแต่ละเดือน เดือนละ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ เยน และยังมีค่าไว้แบบซ่อมแซม เก้าพันห้าร้อย กว่าเยน ไม่พอ มีค่าที่จอดรถอีก คันละ สี่พัน เยน อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าราคานี้คือราคาแบบไม่ใช่ในเมืองนะคะ ราคานอกเมืองสุดๆ ในเมืองนี่จะเป็นคนละเรื่องนะคะ ราคาจะ จะแพงขึ้นไปอีกค่ะ คือบ้านมือสองญี่ปุ่นเนี่ย มันไม่มีราคาขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ดินราคามันไม่ขึ้นไปกว่านี้เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่ความเสื่อมของตัวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นราคาจะถูกนะคะ เช่นหลังนี้ก็แบบ ยี่สิบ ล้านเยน ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเยนค่ะ แต่ก็กว้างแล้วก็ได้ใหญ่ แต่ว่ามันเป็นบ้าน บ้านก็ค่อนข้างเก่าอะค่ะ หนึ่งพัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ปีที่สร้าง แต่แบบเนื้อที่เยอะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรเลย คือปกติบ้านญี่ปุ่นจะเนื้อที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ ถ้าอันนี้ก็แปลว่าเออเนื้อที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูแปลนบ้านเราก็เป็นแปลนบ้านสมัยก่อนนะคะ พอนี่คือคำว่าวาจิสึเนี่ยแปลว่าเป็นห้องตาตามิ ห้องเสื่อตาตามิหมดเลยค่ะชั้นบน ชั้นล่างก็ตาตามิ ตาตามิ อันนี้คือโอ้รู้เลยว่าเป็นทรงเก่า แล้วก็มามีห้องครัวกับห้องกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์อีกบริษัทหนึ่งนะคะ บริษัทแนวแบบ เอ่อ แนะนำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทั้งแบบอันนี้บ้านใหม่ บ้านสร้างใหม่ บ้านสร้างใหม่ถ้าแถบแถวบ้าน บ้านบีเนี่ยคือแบบมันก็จะอยู่นอกเมืองออกมาจากตัวนาโกย่าเยอะนะคะ ประมาณสักไม่ ไม่ ประมาณสักไม่ถึง สามสิบ กิโล ค่าบ้านมันก็ไม่แพงค่ะ สักแบบ อ่า ตีแบบรวมๆก็สักสาม สามสิบล้านเยนค่ะ โดยประมาณนะคะ จากมองคร่าวๆตรงนี้ แบบถูกๆก็มีอะ อย่างเช่นบ้านแถวข้างบ้านเราเนี่ย คือที่มันน้อยแล้วก็แบบ เอ่อ รูปแบบมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะถูกหน่อย อย่างแถวนี้ก็แบบ ยี่สิบหก ล้านเยน ยี่สิบเจ็ด ล้านเยน แต่สังเกตได้ว่าเขาจะมีบอกตรงนี้ทุกอันเลยนะคะว่า ถ้าซื้อราคานี้ผ่อนเท่าไหร่ สำคัญคือผ่อนเท่าไหร่อ่ะ ถ้าแบบคิดจากการผ่อนบ้านง่ายๆนะคะ เช่นบ้านราคาสักอ่าสิบล้าน สิบล้านบาทอ่ะ พูดเป็นเงินบาทง่ายๆ แล้วตีแบบเป็นเลขกลมๆ ถ้าบ้านสักประมาณ สิบ ล้านบาท จะผ่อนสักประมาณแบบไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ คือ เอ่อ เรียกว่า อืม ก็คือดอกเบี้ยในการกู้เพื่อที่จะซื้อบ้านเนี่ย มันถูกมากค่ะ มันถูกมากๆ เพราะฉะนั้น ถึงซื้อบ้านเป็นราคา สิบ ล้าน มันก็ผ่อนไม่แพงอะค่ะ พูดง่ายๆ ก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยเนี่ย โอ้โห แพงแบบ แพงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้านเมืองไทยคือไม่ไหวนะคะ ผ่อนไปมีแต่ดอกเบี้ยคืออะไร อืม นี่ดูจากข้างบนเนี่ยค่ะ บ้านมือสองแบบเก่าๆเก่าๆนะคะ ก็ราคาแบบ อ่า สัก หกล้านเยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบ้านเก่าเลยนะคะ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โอ้โห ห้าสิบ เกือบห้าสิบปีอะค่ะ แต่ถ้าไป ไปเอาไปรีฟอร์มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม หรือบ้านเก่าบางบ้านที่แบบยังดูใหม่ๆ อยู่ในสถานที่ดีๆ เนื้อที่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ราคาก็จะแพงหน่อย สัก สี่สิบสาม ล้านเยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่สิบสาม ล้านเยนก็ผ่อนประมาณเดือนละ อ่ะ แสนกว่าเยนค่ะ พูดว่าต้องเรียกว่าถือว่าถูกนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าไปเทียบในบ้านในโตเกียว ถ้าไปเทียบค่าเช่าบ้านในโตเกียว แบบแสนกว่าเยนขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการมาผ่อนบ้านที่ต่างจังหวัดต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถูกกว่าเยอะมากค่ะ กับการใช้ชีวิตในเมืองหลวงนะคะ แล้วก็ดูตรงตัวเขียวๆนะคะ เขาจะเขียนว่าที่ดินเนี่ย เจ็ดสิบหกจุดแปดสาม ซึโบะนะคะ แล้วก็จอดรถได้สามคัน อย่าง อย่างบ้านบีเนี่ย ที่ดินคือประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ซึโบะนะคะ ก็เลยจะดูใหญ่กว่า กว่าบ้านทั่วไปนิดนึงอะค่ะ บ้านทั่วไปก็สักแบบ สามสิบ สี่สิบ ใหญ่หน่อยก็ หกสิบ เจ็ดสิบ ซึโบะค่ะ จัสมินนั่นหนูเหรอลูก มามามองไกลๆมานึกว่า อ้าว ทำไมน้องเวลไปอยู่บนนั้นงงเลยค่ะ ที่แท้หนูจัสมินหนูหน้าเหมือนพ่อหนูมาก ค่ะ ลงมาสิคะ คนสวย ฮะ มาหมางงมากมองไป อ้าว นึกว่าพ่อหนู โอ้ย
Time and spaces. Although I heard it before, I turn around and say it's a feeling of shame I never thought it'd bring. When will it be over and done with? All it's said and done, I guess I'm not to blame for all this mess. Where did I go wrong?